สวัสดีครับท่านที่ติดตามทาง YouTube นะครับท่านสมาชิก ที่ชื่นชอบในเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ วันนี้นะครับทางร้าน ได้รับแอมมาตัวหนึ่งครับเป็นแอมยี่ห้อ K Power นะครับ Macrotech สองพันสี่ วี แซด ครับ นานๆจะเห็นมาทีหนึ่งนะครับ ก็เลยเอามารีวิวครับให้ ท่านที่ติดตามนะครับหรือว่าท่านที่ชื่นชอบในเครื่องเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องเสียงรากหญ้าหรือว่างานรับงานทั่วไปงานคอนเสิร์ตนะครับตัวนี้ เป็นแอมป์ที่ใช้เป็นหม้อแปลงนะครับ ใช้ขับมอนิเตอร์ใช้ขับเสียงกลาง นะครับน่าจะเจียมอยู่ผมก็ยังไม่เห็นข้างในเหมือนกันนะครับแต่ว่า เอามารีวิวให้ท่านได้ดูนะครับ ข้างหน้าก็ เดิมๆเลยนะครับมีฟิลเตอร์ นะครับ มีฟิลเตอร์ป้องกันฝุ่นไม่ให้ฝุ่นเข้า นะฮะ ด้านหลังก็จะเป็น ปลั๊กอินนะครับที่เสียบปลั๊ก เอ ซี มีปุ่มปรับเป็น parallel stereo เป็น bridge นะฮะสเปค สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้หรือว่าท่านใดที่สนใจก็เข้าดูใน ใน Google ก็ได้นะครับ มี High Pass ครับสวิตช์ปรับ High Pass Bypass แล้วก็มี Low Pass นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะ ฟังก์ชันดีนะครับ สามารถปรับเพื่อที่จะขับเบสขับกลางนะครับท่านใดที่ ใช้ระบบเด็กก็ใช้ขับเบสก็ได้นะครับมี Input สองแบบนะครับเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ เอ บี นะฮะแล้วมีขั้วสำหรับเสียบลำโพง นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Speakon นะครับใช้ Speakon แต่ว่าโดยส่วนตัวผมแล้วจะใช้ Speakon มากกว่านะครับเพราะว่ามันจะสะดวกกว่า นะฮะเรามาชมภายในนะครับไส้ในมันว่า จะเป็นยังไงนะครับจะสวยงามไหม นะฮะ เริ่มจากนี่เลยครับ หม้อแปลงนะครับเป็นหม้อแปลงกลมหม้อแปลงเทอร์ลอย นะครับ ลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่มาก เป็นแอมป์ที่ ที่เป็นหม้อแปลงที่ลูกใหญ่พอสมควรนะครับ ตัวนี้แล้วก็มี capa ทรานซิสเตอร์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับมีแปดตัว นะครับ capa เป็นของยี่ห้ออะไรอะนะครับมาดู สี่สิบบวกหนึ่งร้อยห้าสิบองศา นะฮะตัวนี้งานค่อนข้างงานดีนะครับงานบริษัท นะครับ ภาคขยายนะครับมาดูฝั่งภาคขยายกัน ภาคขยายก็จะมี ทรานซิสเตอร์อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับหก รวมทั้งไดด้วยนะครับ มีระบบป้องกันอย่างดีนะครับ สำหรับ แอมป์ยี่ห้อแอมป์ บริษัทนะครับ มาดูเปิดสวิตช์ครับ ว้าว โอเคดีเลย์ตัดเรียบร้อยนะครับพัดลมหมุนพร้อมทำงานนะครับ สองตัว ดูไฟข้างหน้าครับ โอ้ไฟข้างหน้ามีไฟติดขึ้นมาด้วยนะครับเป็นโลโก้ K Power อย่างสวยเลยนะครับสวยเลย นะฮะ ตอนนี้ผมต่อเข้าที่ Channel ที่หนึ่งนะครับเรามาฟังเสียงกันนะครับว่า เสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ K Power ครับ มา
เย้ ต่อเนื่องเลยแล้วกันนะจ๊ะซิงเกิลใหม่ๆล่าสุด
ตอนนี้ก็มีไฟแสดงสถานะนะครับ เสียงกลางชัดมากนะครับ
อยู่โสดอยู่ในโหมดเบื่อแล้วบ่มีแนวมาแซวมาเฮ็ดให้เฮาหัวใจ มาเจอเจ้าผู้หล่อเหลาแท้ไหลกะจ้า
โอเคครับเปิดดังเสียงดังมากไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวดอกจะขาดเอา แล้วมาดู channel ที่สองครับ ก่อนที่จะเปลี่ยน channel ก็ดูสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะมีช่องที่สำหรับเสียบ bridge แล้วก็เป็นเสียบแปดโอห์มธรรมดานะครับ ไปเสียบผิดเดี๋ยวดอกลำโพงจะไหม้นะครับ channel ที่สองครับ
อันละลอละมาแม่แน่พี่เขาบอกอย่างแน่พี่ ตั้งแต่เห็นเธอก็พร้อมเจ็บแต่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 ขอเบอร์โทรแน่เพราะได้นัดอายมาแวะแต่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 ไม่อยากมีคน
ตัวนี้เสียงดีนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับลืมบอกราคาไป ราคาขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทครับ สี่พันห้าร้อย บาทครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง แล้วก็ห้าห้านะครับท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับ แอมป์ K Power สองพันสี่ วี แซด ครับ ทักทายเข้ามาได้นะครับหรือว่าติดต่อทาง Facebook บันเทิงซาวด์แอนด์ไลท์มหาสารคามครับ Facebook บันเทิงซาวด์แอนด์ไลท์มหาสารคาม เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ใต้ วิดีโอนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็คลิกลิงก์เข้ามาได้นะครับ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตคุณพี่นะคะ ขออนุญ ด้วยนะคะคุณพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ